ต้นไม้มงคลเรียกเงินทองเข้าบ้านไม่ขาดมือเลยปีนี้ปลูกแล้วรวยเสริมมงคลชีวิตในปีนี้ หนึ่ง ต้นทับทิมทับทิมต้นไม้มงคลปลูกที่บ้านเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีเงินทองเพราะทับทิมเป็นผลไม้มีเมล็ดดั่งเพชรพลอยสวยงามเหมือนดั่งอัญมณีทับทิมเมล็ดสวยงามมีค่ามากมายเมล็ดมากนับไม่ถ้วนเปรียบเสมือนเงินทองมั่งคั่งปลูกทับทิมที่บ้านเสมือนผลิตอัญมณีมีค่ามากมายที่บ้านผลิตเองที่บ้านได้ผลิตได้ที่บ้านเองคือบ้านร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองทับทิมมีเมล็ดมากและแน่นหมายถึงความเจริญเพิ่มพูนก้าวหน้ารุ่งเรืองทับทิมเมล็ดข้างในแน่นถือว่าลักษณะครอบครัวรักกันอย่างอบอุ่นส่งเสริมความรักเหนียวแน่นบ้านมีความสุขลูกหลานอบอุ่นเต็มบ้านนั่นเองเรื่องเล่าว่าทับทิมเป็นพันไม้เผยแพร่ในเมืองจีนพร้อมกับพระพุทธศาสนาประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าพระถังซัมจั๋งอาราธนาพระไตรปิฎกที่อินเดียท่านได้นำพันไม้ต่างๆมาด้วยโดยหนึ่งในนั้นก็คือทับทิมนี่เองชาวจีนก็ยิ่งเชื่อว่าทับทิมเมล็ดมากมายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนิยมให้ทับทิมเป็นของขวัญวันแต่งงานเพื่ออวยพรงานมงคลให้คู่บ่าวสาวมีรักที่อบอุ่นมีลูกมากๆไว้สืบตระกูลโดยพิธีแต่งงานฝ่ายชายนำสินสอดสู่ขอฝ่ายหญิงต้องเอาใบทับทิมเคล้ากับเงินทองสินสอดเพื่อเป็นมงคลอีกด้วยคนไทยภาคเหนือถือว่าชื่อทับทิมภาษาเหนือหมายถึงมีกินไม่หมดถือว่าสิริมงคลมากๆทับทิมปลูกหน้าบ้านเพื่อช่วยปกป้องขจัดขับไล่สิ่งไม่ดีสิ่งอันตรายชั่วร้ายไม่เข้ามาในบ้านไม่ทำร้ายคนในบ้านกิ่งใบทับทิมเป็นสิริมงคลใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆทำน้ำมนต์ประกอบพิธีพรมน้ำมนต์โบราณเชื่อว่ามีพลังปัดเป่าสิ่งไม่ดีพ้นออกไปได้โดยกิ่งใบทับทิมเพื่อเป็นมงคลปะพรมน้ำมนต์ให้คนในบ้านหลังกลับจากเดินทางไกลหรืองานศพเพื่อเป็นมงคลก่อนเข้าบ้านโดยเฉพาะกลับจากแหล่งชุมชนระบาดโรคร้ายไม่เข้าบ้านเคราะห์ร้ายไม่เกิดขึ้นกับบ้านที่ปลูกต้นไม้มงคลชนิดนี้เพื่อช่วยพ้นจากโรคร้ายหรือภัยพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงรอดพ้นปลอดภัยได้ด้วยดีบ้านร่มเย็นมีความสุขสงบตลอดไปทับทิมปลูกไว้ก็รับประทานได้มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารมากมายและสรรพคุณทางยาสูงมากทิศที่เป็นมงคลกับการปลูกทับทิมดีที่สุดคือทิศตะวันออกตามหลักฮวงจุ้ยช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพชื่อเสียงสติปัญญาเรียกเงินทองค่ะ สอง ส้มจี๊ด ต้นส้มจี๊ด หลักศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่าต้นส้มทุกชนิดเป็นมงคล ต้นส้ม ผลส้ม เสริมสิริมงคล ส้มหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย มั่งคั่ง ช่วยดึงดูดทรัพย์เข้าบ้านได้ ส้มสามารถช่วยเพิ่มพูนเงินทอง เพิ่มพูนโชคลาภ เพิ่มความรุ่งเรือง ความโชคดีเข้ามาในบ้าน เพิ่มมากขึ้นได้ เพราะส้มคือตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ พูนสุข ผาสุข ร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุข และความดีงาม จึงควรปลูกช่วยเสริมดวง เสริมฮวงจุ้ย ให้บ้านดวงดี เรียกทรัพย์ เพิ่มเงินทอง และเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับบ้าน ส้มช่วยเพิ่มงาน เพิ่มเงิน เข้ามาได้มากมาย เข้ามาได้ง่ายๆ เหมือนผลส้มที่กินง่าย ปลอกง่าย ส้มหล่นมาให้ง่ายๆ โดยที่ส้มมีประโยชน์สูงมากๆ ฉะนั้นส้มมีไว้ที่บ้าน เรียกเงินทอง เรียกทรัพย์เข้าบ้านได้ไม่ขาดสายเลย ต้นส้มเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่สุดของความดีงาม เชื่อกันว่าต้นส้มชักพาสิ่งดีๆ และคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของผู้ปลูกได้อีกด้วย นั่นเองค่ะ ปลูกในบ้านควรหาต้นส้มขนาดเล็ก และนิยมตั้งไว้ในห้องครัวก็ได้ หรือปลูกไว้ที่หน้าบ้านก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ช่วยเรื่องงานเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว ยิ่งถ้าต้นส้มมีริบบิ้นแดงมาผูกไว้เพื่อเสริมสิริมงคลมากขึ้นอีกด้วยก็ยิ่งดี นิยมมอบให้ส้มเป็นของขวัญของมงคล ถือว่าอวยพรให้ผู้รับมีความสุขความดีงามนั่นเอง ส้มจี๊ดปลูกไว้รับประทานได้ มีวิตามิน เอ ซี สูงมาก เนื้อส้มรสเปรี้ยวจัด ดอกส้มมีสีขาว กลิ่นหอม ชอบแดด รดน้ำเล็กน้อย ปลูกง่ายค่ะ สาม ต้นชวนชม ชวนชม หรือกุหลาบทะเลทราย ปลูกที่บ้าน ช่วยคนในบ้านมีเสน่ห์กับผู้พบเห็น มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้าง ได้รับความนิยมชมชอบ จึงช่วยส่งเสริมดวงชะตาชีวิตในปีนี้ให้สวยสดงดงามดีมากขึ้น เรียกงาน เรียกเงิน เรียกทรัพย์ โชคลาภเข้าบ้านเพิ่มขึ้นได้ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่สนใจอีกด้วย ชวนชมมีความเชื่อช่วยคนรอบข้าง เมตตา เอ็นดูรักใคร เสริมดวง ด้านคนนิยมชมชอบ ต้องต้นชวนชมนี้เลยค่ะ ชวนชม ชวนให้คนมานิยมชมชอบ ชวนให้มารักมาหลง ชื่อก็บอกแล้วว่ามีเสน่ห์ชวนหลงไหล ตามประวัติบอกไว้ว่า ชวนชมเป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยโบราณที่ปลูกอยู่ในพระราชวัง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเป็นเจ้านายพระองค์แรกที่ทรงนำชวนชมมาปลูกไว้ ในพระตำหนักและประทานชื่อดอกไม้ชนิดนี้ว่าชวนชม คนจีนเรียกชวนชมแปลว่าดอกไม้แห่งความร่ำรวย คนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อว่าชวนชมเป็นไม้มงคล เพราะมีชื่อไพเราะเป็นสิริมงคล และเคยปลูกในเขตพระราชวัง ในเขตวังหลวงมาก่อน ถึงแม้ว่าอย่างไรก็ตาม มีความเชื่อบางตำรา บอกไว้ว่าต้นชวนชม ชวนชมมีความหมายสองใน มีความหมายสองอย่าง ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี คือ ด้านไม่ดี ด้านในแง่ร้าย สมัยโบราณ บางตำราเชื่อว่าต้นชวนชมจะชักชวนชายหนุ่มให้เข้ามาหาลูกสาวได้ ผู้ชายมาเชยชม บ้านที่มีลูกสาว วัยแรกรุ่นจึงไม่เหมาะที่จะปลูก อาจชักนำชายหนุ่มเข้าหาลูกสาว ปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียตามมา ฉะนั้นหากบ้านใดไม่กังวลเรื่องนี้ เรื่องเหล่านี้ก็ปลูกต้นชวนชมที่บ้านได้ จะช่วยส่งผลให้มีคนมาชื่นชม นิยมชมชอบ ยกย่อง กลายเป็นที่รักของคนทั่วไปได้นั่นเอง และมีความเชื่อที่สำคัญก็คือ ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน เราควรต้องให้มีสีสัน เพิ่มความสดใสให้ชีวิตคนในบ้าน เพิ่มสถานที่สวยงาม ร่มรื่น ร่มเย็น มีความสุข ปลูกชวนชม ต้องปลูกคู่กับส้มจีน จึงช่วยส่งเสริมกัน ให้คุณเพิ่มมากขึ้น คือส้มชื่อว่าได้มาง่ายๆ ได้อะไรดีๆ ได้มาอย่างฟุกๆ และต้นชวนชม ก็ชักชวน งาน เงินไหลเข้าบ้าน จึงควรปลูกคู่กัน เพื่อส่งเสริมตั้งการงาน การเงิน ธุรกิจ กิจการค้าขาย เจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง มีงาน มีเงินเพิ่มขึ้น เข้ามาอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในปีนี้ค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ